นี่เอาไปเลยหนึ่งแสน แต่อย่าแจ้งความจับพี่ก็พออ่าแต่ไม่รู้เหมือนกันจะแจ้งความจับผมทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันงงมากเลยช่วงนี้กระแสมาแรงห้าคันนี้ Ford Ranger Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล อ่าคันนี้ส่วนลด หนึ่งแสน บาทกันไปเลยโอ้โหต้อนรับเทศกาลปีใหม่นี้อ่าบางท่าน ขับรถกลับบ้านเนาะอ่ารถตั้งแสนหนึ่งเลยนะคันนี้โอ้โหดูดิกระจังหน้าสีสวยเป็นสีเงินตัดด้วยขาวแดงโอ้สวยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรอ่าแม็กเดิมๆล้อ ยางใหม่ๆอย่างนี้เลยอ่านึกว่าทรานส์ฟอร์เมอร์ประกอบร่างได้อ่าสวยๆ และย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าเดี๋ยวพี่ให้หนึ่งแสน อย่าแจ้งความจับนะอ่าเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเออขำๆขำๆพอแค่นี้ก่อนอ่าโอเคใครสนใจครับผมรถคันนี้ส่วนลด หนึ่งแสน บาท Ford Ranger สองจุดสอง Cab เอ็กซ์ แอล ใครสนใจช่องทางการติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์อ่าวันนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย